อ่ะไหนคนไหนชื่อน้องตะวัน
น้องตะวัน
น้องตะวันอ่ะแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่ออะไรครับ
ตะวันครับ
อายุกี่ขวบครับ
ห้าขวบครับ
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
การแสดงชุดแรกนะคะ จะเป็นการแสดงท่าชกพื้นฐานของเทควันโดค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เตะ side kick ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เป็นการเตะด้วยเท้าเปล่านะคะ ให้ไม้หักมาเลยลูก เยี่ยมมาก jump round ค่ะ อีกหนึ่งคุณพ่อ เย้ ท่า jump front ค่ะ เย้เรียบร้อยเก่งๆนะคะ ทีนี้ต่อไปนี้นะคะจะเป็นการโชว์จากเด็กๆนะคะ เป็นการโชว์ free sparring นะคะ ซึ่งเป็นการต่อสู้แบบไม่มีอุปกรณ์ป้องกันตัวนะคะ คู่แรกนะคะจะเป็นน้องสตาร์นะคะ เจอกับน้องตะวันค่ะ และอีกคู่หนึ่งของเรานะคะ จะเป็นน้องทเวลกับพี่พีค่ะ ท่าที่เด็กๆใช้นะคะ ก็จะเป็นท่าที่เด็กๆเรียนมานะคะ ตามสายของตัวเองนะคะ อาจจะมีการชุลมุนเล็กน้อยนะคะ หลบกันให้ดีนะลูก ระวังตกเวทีด้วยนะคะลูก เด็กๆรุ่นนี้สามารถช็อกหัวได้นะคะ หมายถึงว่าเตะสูงขึ้นหัวก็ได้ อกเข้าเอวได้หมดเลย แต่เมื่อถึงเวลาต่อสู้จริงๆ จะเด็กๆจะมีการระวังตัวนะคะ จะมีอุปกรณ์ป้องกันการบาดเจ็บนะคะ จะมี หมวกให้ใส่นะคะ ฟันยาง แล้วก็เกาะแขนเกาะขา แล้วก็เกราะป้องกันตัวด้วย คู่มา มีแถม มีแถมหนึ่งดอก ขอเสียงปรบมือให้เด็กๆด้วยค่ะ และ และทั้งหมดนี้นะคะ เป็นการแสดงโชว์จากเพื่อนๆ พี่ๆ ที่อยู่ใน บูมอะคาเดมี่นะคะ มาช่วยกันสร้างสีสันให้การโชว์ชุดนี้มีความสนุกเพลิดเพลินมากขึ้น ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยากจะขอขอบคุณกำลังใจ จากทีมด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณครู นะคะ และโรงเรียนอนุบาลธีรานุรักษ์มากๆเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้เด็กๆด้วยค่ะ
ตะวันอาถือไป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 เดี๋ยวมีของขวัญให้นะคะเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับผอนิดนึง
น่ารักมากนะคะ นี่ก็เป็นความสามารถของเด็กๆนะคะที่ เรียกได้ว่าถ้าได้รับการสนับสนุนที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นทางผู้ปกครองเองหรือทางโรงเรียนเองนะคะ
อืม
เราก็จะเนี่ยพบเพชรเม็ดงามแบบนี้แหละ
ใช่
เนาะเผลอๆไม่แน่โอลิมปิกอีกไม่กี่ปีเราอาจจะได้เห็นน้องๆสี่คนนี้เข้าไปแข่งด้วยก็เป็นไปได้
รอเลยเนี่ยนี่เสียบชื่อไว้แล้วนะน้องตะวันเรืองสอน
ทำป้ายไฟร้องแต่ตอนนี้เลยไหม
เออได้ไหม
รอเชียร์เลย
สมัครเป็นเอฟ ซี ก่อนโนหนึ่งเลย
เออ
นะคะขอบคุณทางผอด้วยนะคะที่จัดโชว์แบบแบบนี้มานะคะวันนี้ก็คือแบบว่า
นะคะ